มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าถ้าไปแถวพัทยาเนี่ยจะไปนั่งชิลๆเล่นๆที่ร้านไหนดี ซึ่งเราก็จะแนะนำร้านนี้ตลอดเลยค่ะ ชื่อร้านว่า The Living และตอนนี้นะคะ ทุกวันพฤหัสทางร้านเขาจะเปิดเพลงสไตล์เก้าสิบ สองพัน แบบ วาย ทู เค ก็คือตามกระแสอยู่นะ เพราะว่าช่วงนี้ วาย ทู เค มาแรงมาก นอกจากเพลงแล้วอาหารที่นี่ก็คือน่าสนใจ คือส่วนมากจะเป็นอาหารแปลกใหม่ที่ไม่เคยเจอที่ไหนอะมาเริ่มกันที่อันนี้เราติดใจมาก คือถ้าใครตามไปต้องลองสั่งดูนะ ชื่อเมนูว่าเพลินค่ะจะเป็นรวมของทอดต่างๆ และที่สำคัญคือเราสามารถกินถ้วยแบบนี้ได้ด้วย เมนูนี้คือถูกใจเด็กอ้วนมากชื่อว่าไก่ตะกร้า จะเป็นไก่ทอดที่นั่งเรือมาพร้อมกับข้าวโพดทอด เออร้านนี้เขาทำของทอดดี และอันนี้ตอนอ่านชื่อเมนูคืออึ้ง แต่ก็ต้องสั่งมาค่ะเพราะอยากลอง นั่นคือลาบหมูโรตี คือมันแปลกใหม่มากเพิ่งเคยกินที่นี่เป็นที่แรก เมนูนี้ก็แปลกใหม่ไม่แพ้ใครเหมือนกันค่ะ ต้มยำกุ้งไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นคือเนื้อเนียนมากกินคู่กับต้มยำคือเข้ากันเลย อันนี้จะเป็นเนื้อโคขุนย่างนะคะ เสิร์ฟมาบนเตาแบบนี้ มันจะทำให้เนื้อของเราอุ่นอยู่ตลอดเวลาอยากจะบอกว่าเนื้อเขาหมักแล้วก็ย่างมาดีมากมันมีความหอมอะในส่วนของข้าวผัดสับปะรดนั้นเสิร์ฟมาเป็นลูกแบบนี้เลยจ้า แล้วเครื่องก็คือแน่นมาก และอยากจะบอกว่าข้าวผัดสับปะรดร้านเนี้ยผัดมาได้พอดีสุดๆ กินไปกินมานะคะ ดนตรีก็เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยสั่งเครื่องดื่มกันมาซะหน่อยแล้วคือตลกมากเสิร์ฟมาในแตงโมแบบนี้ ยังไม่จบค่ะพวกเราต้องการความคืนแข็งขั้นสุด ก็เลยสั่งเจ้าแก้วยักษ์อันนี้มาด้วย ก่อนจะกินนะคะ เราก็ต้องทำกิจกรรมโดยการฉีดเจ้าน้ำลงไปคือกว่าฉันจะดูดแล้วก็ลิ้มรสมันได้อย่านานกูเพราะว่าหลอดมันยาวมากแม่กินข้าวไปดื่มไปดื่มมาก็คือไม่สนใจใครแล้วฉันจะเต้นคือมาร้านเนี้ยเราทำอยู่สองอย่างกินกับเต้นวนไป ในส่วนของราคานั้นจึ้งอยู่นะ เฉลี่ยแล้วแต่ละอย่างก็คืออยู่ที่ สองร้อย ค่ะ แล้วคืออยู่พัทยาถือว่าราคาดีมาก อยากให้ใครพามาร้านนี้นะคะ ก็แท็กชื่อไว้ได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กด save กดแชร์และตามมาด่วน